เข้าแล้วเจ้าร้อยสี่สิบ จี <laughs> วิ่งมาถึงยางหน้ารั่ว ยางหน้ารั่วเสร็จ ถอดน็อตออก สตาร์ทเครื่องไม่ติดอีกโอ้ ต้องเอาเจ้าคู่หูมายกให้ล้อหน้าลอยครับนี่ ยกให้ล้อหน้าลอยแล้วก็งัดออก ออกไหมนี่ เดี๋ยวล้อหน้าก็ลอยแล้วนะทำไมไม่ออก สตาร์ทก็ไม่ติดอีกโอ้งานเข้า ติดตัวไหนเนาะนี่ ลงไปดูกันครับ <laughs> ออกไหม ซวยซ้ำซวยซ้อนยางรั่วไม่พอสตาร์ทไม่ติดอีก <laughs> อย่างยกขึ้นอีกบ่
เอาพี่ๆไว้จังหน่อยนะ
ฮะยกขึ้นอีกยังไงบ่ ไม่สิออกเลยเด้อน่ะ ยกไหวบ่ล่ะ เอายกขึ้นอีกนิดหน่อยครับ ลุงเบนบอกว่างั้นแหละ ยกไหวไหมล่ะ เอา ยกไม่ไหวหรอกเดี๋ยวลองดูก่อน เอาออกได้แล้วครับนี่เอาออกได้แล้ว กลิ้งขึ้นเลยบ่ เอากลิ้งขึ้นเลยบ่เบน เออมันมีบันไดกลิ้งขึ้นได้อยู่ ว่าจะเอาไปมีดยกขึ้นให้ก็ ลุงเบนว่ากลิ้งขึ้นเอาเลย หืม โอ้หมดสภาพแล้วอย่าง อู้ <laughs> โอ้ใส่ได้บ่นี่ หมดสภาพแล้วยางนี่ เออ เอากลิ้งขึ้นเอาก็ได้ ก็จะเอาใบมีดยกให้ก็ หนุ่มเบนว่าเดี๋ยวกลิ้งขึ้นเอาดีกว่า <laughs> เบิ้ง
มันไม่ได้รั่วนะนี่
มัน <laughs> ไม่ได้รั่วนะนี่มันระเบิดหรือเปล่านี่ เอา ยกขึ้นเลย ทับโซ่ไหม นี่ เอาขึ้นง่ายเนาะ เอาดัน เกี่ยวครับ โอ้ติดเกี่ยวลงก่อนเอาลงก่อน อีกอีกลงอีกอ่า เรียบร้อยครับไปป่าก่อน ยางรั่วไม่พอมาถึงสตาร์ทไม่ติดอีกไดไปไดเนาะนี่ ไดสตาร์ทนี่ เอาเราก็ไปลงหินต่อครับ ไปลงหินคลุกต่อ ไปไปเจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับสวัสดีครับ